นี่เลยวาสลีน และนิจิดีน นิจิดีนตัวนี้ฝาชมพูก็มีฝาสีฟ้าก็มี สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปหรือแมคโคร ส่วนตัวกี้เองเนี่ย กี้ซื้อมาทีละโหลเลยนะคะ อันนี้ไม่มีโฆษณานะเนี่ย แต่จะบอกว่ามันโคตรดีมากคือ คนที่มีปัญหาคือขาไม่ใสเนี่ย เข่าไม่สวย ใช้อันนี้เลยค่ะ หนูจะบอกว่าใช้แล้วก็ใช้คู่กับถุงเท้า ส่วนตัวกี้เนี่ย กี้จะทาที่เล็บเราก่อน กี้จะทาที่เล็บเราก่อนเลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปปานีเขาหรอกทาเยอะๆเลย ถ้ามีน้ำมันมะพร้าว คลุกน้ำมันมะพร้าวเลย มันจะทำให้ส้นเท้าเราใส เนี่ย ขาเราจะใสตลอด แล้วหนูเป็นคนที่ชอบอบตัวด้วย เนี่ย การอบตัวไม่ใช่การลดน้ำหนักนะคะ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน ไม่ใช่การลดน้ำหนัก แต่การอบตัวเนี่ย เป็นการที่เอาน้ำออกจากร่างกาย คือคนที่มีอาการบวมน้ำออก มันก็จะทำให้ตัวเราอะผอมลง เฟิร์มขึ้น กระชับขึ้น แล้วตามด้วยวาสลีนค่ะ หนูใส่วาสลีน คือทาหมักไปเยอะๆเลย ดังนั้นลูกค้าหลายคนถามว่า ทำไมต้องซื้อถุงเท้าเป็นโหล ไม่พอใช้ค่ะ ไม่พอเล่นค่ะ มันจะทำให้เท้าเราสวยมากเนี่ย หนูโคตรชอบเลยเนี่ย ใส่เยอะๆเลย วาสลีนเนี่ย ซื้อมาทีละลังเลยนะ อย่าไปซื้อน้อย ส่วนตัวหนู หนูซื้อของ หนูซื้อน้อยไม่เป็น มันจะทำให้เท้าเราสวยจ้า มันจะทำให้เท้าเราใส เวลาเราไปเดินชายหาด หรือเวลาเราไปเที่ยวตามทะเล ถอดรองเท้าถอดขาอวดเพื่อนนี่ อุ้ยเท้ามันสุก มันสะใจ แล้วบางทีเห็นเท้าเพื่อนมีความรู้สึก เหมือนแบบ เฮ้ย เราชนะเลิศ สาวๆก็ต้องอายนะคะเนี่ย มันจะทำให้เท้าเราสุก เสร็จเรียบร้อยแล้ว เท้าเราจะมันเราก็เดินในบ้านไม่ได้ใช่ไหม ไม่ต้องห่วงค่ะ เอาถุงเท้าตัวนี้มาใส่นวดเลย Bonvoyage เลยจ้า เพราะว่าหลายคนถามว่า ทำไมต้องซื้อเยอะ ก็มันไม่พอใช้ไง อืม หนูก็จะใส่อย่างนี้ หนูไม่พับไม่อะไรนะคะ หนูใส่อย่างนี้เลยง่ายๆ แล้วหนูก็ดึงเลยค่ะ นี่เลย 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 นี่ค่ะ ให้มันตรงลงส้นปุ๊บ เนี่ย หนูใส่เบอร์ เอส ค่ะ เพราะว่าหนูชอบให้แน่นๆ เนี่ย หนูใส่เบอร์ เอส อย่างนี้ หนูชอบให้มันแน่นๆ หนูจะใส่เบอร์ เอส เลย สวยๆ อย่างนี้เลย แล้วก็เวลาใส่เดินในบ้านหนูก็ เนี่ย หนูก็จะไม่อยากให้เขาอ่า หนูก็ไม่อยากให้เขาอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันเปื้อนหนูก็จะมีรองเท้าตัวถูกมาลองเขาไว้อีกรอบหนึ่ง จะเป็นตัวนี้ เดินในบ้านเราอย่างเงี้ยหนูก็จะใส่ นะคะ ใส่ทับเลยสีดำก็ได้ค่ะอันนี้หนูทำให้เห็นถึงความแตกต่างว่าเราต้องใส่ซ้อนแล้วก็เดินในบ้านได้เลยค่ะขาแล้วก็จะแบบบุ่มสุก สวยนะคะแต่ถ้าเป็นถุงน่อง เขาก็จะเงาวับค่ะ มันก็จะทำให้เราแบบอุ๊ย ได้อีกอารมณ์หนึ่งเนี่ยมันตรงตรงตรงเนี้ย เนี่ย นวดค่ะนวดต่อไปค่ะ ลงด้วยนิจิดีนก่อนนิจิดีนเนี่ยแม่กี้บอกว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาเอาตัวเนี้ยมาไว้ทาสำหรับคนเป็นฝ้าด้วยซ้ำพอกี้ไปอ่านข้างฉลากกล่องนะอืมมันก็เขียนจริงๆด้วยว่า อ่า มันก็เขียนจริงๆด้วยว่ามันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าแก้ฝ้า นะคะนิจิดีนกระปุกหนึ่งกี้ใช้ได้ไม่กี่ครั้งหรอกเพราะว่ากี้เป็นคนใช้เยอะกระปุกหนึ่งก็ประมาณ สามสี่สิบบาทถ้าหนูจำไม่ผิดนะแต่หนูอะซื้อยกโหลไง หนูชอบใส่หนูชอบซื้อแบบนี้ไหมเข่านี่หนูใช้มาตลอดมันจะทำให้เข่าใสวิกเลย แล้วใช้ตลอดไม่ว่าจะเป็นถุงน่องหรืออะไรเนี่ย หนูก็จะใช้น้ำมันทาด้วยเพราะว่ามันเหมือนเราเข้าสปาตัวเองนอกจากเราผิวขาเราสวยเราอยากใส่กางเกงขาสั้นใส่ชุดว่ายน้ำพอเวลาถ่ายชุดเนี่ยนะถ่ายชุดว่ายน้ำหรือใส่ตอนกลางวันมันเห็นชัดเจนอวดผิวชนะเลิศใส่ให้คนอื่นได้เลยขาหนงขาหนีบนี่สวยใสเลยแหละ เนี่ยคนที่เข่าด้านศอกด้านก้นไม่สวยแผลเป็นสิวที่ตูดอะไรอย่างเงี้ย นะคะกี้บอกได้เลยว่า นิจิดีนนะคะ ซื้อมาเป็นโหลเลยค่ะอย่าไปเสียดายตังค์ แล้วก็วัสลีนก็ซื้อมาเป็นโหลเลยค่ะ สั่งมาเยอะๆเลยค่ะ อย่าได้บรรยะบรรยังเรื่องความสวยความงามเราต้องไม่ยอมแพ้ใครค่ะ นี่แล้วเราก็นวดเท้านวดส้นคนที่เป็นตาปลากับหนังเท้าด้าน คนที่เป็นตาปลากับหนังเท้าด้านนะคะใส่แล้วเท้าจะสวยมากเท้าจะไม่มีด้านเลยเท้าจะใสสุกมากส้นเท้าจะไม่แตกเลย นะคะ ถ้าอบตัวได้ทุกวันยิ่งดีเสร็จเรียบร้อยถ้าเป็นหนูนะถ้าถอดชุดถ้าหนูไม่มีชุด bodysuit jumpsuit ตัวสีน้ำเงินที่หนูใส่อยู่นะหนูจะทาทั้งตัวเลยเพราะว่าหนูชอบที่จะให้มัน วาบแล้วก็ใสเสร็จแล้วก็ใส่ถุงเท้า Bonvoyage ทับไปเลยจ้านี่คือเหตุผลที่ขายและโปรโมชั่นทำเป็นโหลเพราะอะไรลูกค้าหลายท่านที่ชอบใส่ผิวอวดผิวน่ะ มัน ไม่ต้องเติมฟิลเลอร์ที่ผิวบางคนบอกว่าพี่กี้คะหนังมือหนูมันเหี่ยว จัดอันนี้เลยค่ะนิจิดีนค่ะหนังมือไม่เหี่ยวจ้าหนังมือใสเต็มตึงเลยจ้า นี่จ้ะหนูนี่ห้าสิบห้าแล้วหนังมือยังไม่เหี่ยวเลย เพราะว่านิจิดีนมันช่วยได้จริงๆมันเป็นยาโบราณแม่บอกว่าสมัยแต่ก่อนคนใช้กันดีมากๆแต่คู่นี้หนูซื้อผิดหนูหยิบมาผิดหนูหยิบมาผิดจริงๆก่อนเบอร์เบอร์ เอ็ม จะดูหลวมนิดนึงหนูต้องใส่ เอส เนี่ย เนี่ย ฉันต้องใส่เอสเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ตัวนี้ทับแล้วเราก็เดินในบ้านเลย นี่ค่ะ ร้อย บางทีด้วยความที่เราอายุเยอะแล้วเนี่ยเราจะมองข้ามไม่ใส่มันก็ไม่ได้หรอกเนี่ย เข่าแล้วก็ทาไปเหลือนะคะเรื่องครีมเนี่ยต้องวางไว้กันข้างทีวีข้างตู้เย็นวางไปหมดนั่งดูทีวีอยู่ตรงไหนเราต้องจับแล้วเราต้องได้ใช้เราต้องได้เราต้องได้สัมผัสครีมเพราะวาสลีนนี่ทำให้มือใส นะคะวาสลีนนี่ทำให้มือใสยิ่งเวลาเราทากับพวกอ่า ตัวหนูจะไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ เอาหนูไม่อยู่เพราะว่าหนูเป็นคนผิวแห้ง หนูเป็นคนผิวแห้งผิวแตกง่ายผิวแห้งง่ายวาสลีนเนี่ยจะทำให้ตัวใสตลอดเวลาแล้วก็ ผิวมันไม่แห้งง่ายหนูใช้น้ำมันต่อให้เป็นน้ำมันมะพร้าวมันก็แห้งเร็ว หมอนเหมือนกันนะคะบางทีเราทาครีมยี่ห้ออื่นที่อากาศหนาวๆหรือไปอยู่เมืองหนาวอะไรเนี่ย หนูทายี่ห้ออื่นแก้มหนูก็แตกจมูกหนูก็แตกหูหนูก็แตกเพราะฉะนั้นพอเจอวาสลีนแล้วนะหมอนจะสกปรกวิธีที่ทำให้หมอนสะอาดคือเอาเสื้อยืดตัวที่เราไม่ใช้เนี่ยไปใส่ปลอกหมอนเลยเพราะเอาผ้าเช็ดตัวผ้าอ่าเขาเรียกอะไรเพราะเราเอาผ้าอ่า เอาผ้าที่มันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะผ้า อ่าผ้าเช็ดตัวไปรองหมอนแล้วเนี่ยผ้าเช็ดตัวมันก็เลื่อนแต่ถ้าเราเอาเสื้อยืดของเราเนี่ยไปลองใส่เข้าไปในมัดใส่ห่อเข้าไปทั้งตัวเลยเนี่ยสวมเข้าไปในปลอกหมอนเลยมันไม่เลื่อนหลุดและมันก็จะกลิ้งทับเอากับความเหนียวของชุดพอตื่นตอนเช้ามานะหน้ามันฉ่ำมาก เนี่ยหน้ามันฉ่ำมากจนที่ว่าคือแบบว่าเฮ้ยเคาะดิเคาะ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  เออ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 เคาะเคาะ เป๊ะค่ะ unbreakable <laughs> คือไม่บุบสลายหนูบอกเลยมันโคตรฟาดเลยมันดีมากหนูก็เลยจะบอกว่า ครีมใดๆในโลกเครื่องสำอางทุกชนิดในโลกนี้จะมีส่วนผสมของวาสลีนวาสลีนจะเป็นเบสของเครื่องสำอางทุกตัวค่ะพี่น้อง และ และเชื่อไหมคะไม่ว่าจะไปกินข้าวหรือไปไหนเนี่ยต่อให้ใส่แหวนเพชรเก๋ใส่อะไรก็ตามใส่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งที่เป็นลูกโป่งลูกบอล มันจะทำให้จิวเวลรี่ของเราเป็นพลอยเนื้อใสเพราะว่าเล็บของเรามันจะใสมือของเรามันจะใสเพราะอะไรเพราะวาสลีนเนี่ยมันจะอยู่กับผิวเราได้นานตลอดทั้งวัน long lasting วาสลีนจะอยู่กับผิวเราได้นานมากๆเพราะฉะนั้นหน้าทีวีเราจะต้องมีไอ้นี่ทุกมุม หนูแนะนำ โดยส่วนตัวนะถ้าหนูไปต่างประเทศนะหรือหนูเข้าช็อปนะหนูซื้อเป็นกระปุกกระปุกใหญ่เลยเนี่ยวางไว้ทุกมุมค่ะจิวเวลรี่อะไรต่างๆกำลงกำไลอะไรต่างๆที่เราใส่เนี่ย มันจะใสสุกเลยเพราะเนื้อเรามันจะเงาอ่ะเนี่ย มันจะใสสุกเลยเพราะ ยาทาเล็บเล็บที่เราทามันก็จะสวยเพราะอะไรเพราะว่า ติ่งของเนื้อเราตรงเนี้ยมันจะทำให้ใสเนี่ย มันจะทำให้เล็บเราใสเพราะฉะนั้นวาสลีนนี่มองข้ามไม่ได้เลยและถ้าวาสลีนใช้ควบคู่กับถุงน่องถุงเท้า Bonvoyage ทาเข้าไปทั้งตัวพี่น้องเอ้ยจะบอกว่ามันฟาดมากมันชนะเลิศเวลาซื้ออย่าซื้อทีละน้อยนะคะเหมาไปเลยค่ะทีละโหลสองโหลเพราะว่ามันถูกมากโหลนึงไม่กี่ร้อยอันนี้เหมือนกัน ใช้เยอะๆค่ะแล้วก็มันดีกับตัวเราคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งผิวหยาบกร้านแล้วก็เวลาเราเจอคนไหนที่แขนสวยๆเราเราเราถอดเราใส่เสื้อแขนยืดไอ้เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นอยู่เนี่ยเรารู้เลยว่าแขนเขากับแขนเราเนี่ยเรามันจะเทียบเขาเราบางคนเนี่ยถึงขั้นเอาแขนแอบกี้เลยนะ เพราะว่าแขนเขาจะเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะถ้าเราไม่อยากมีผิวหนังที่เป็นหนังคางคกทาตัวนี้เลยค่ะแล้วใส่ถุงน่องถุงเท้า Bonvoyage มันจะนวดค่ะมันจะบีบนวดแล้วก็ซึมให้อีกนะคะเพราะฉะนั้นใช้คู่เดียวไม่พอค่ะซื้อทีละโหลโหลหนึ่งหกพันค่ะคุ้มมาก ถุงน่องหนูขายโหลละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมีทั้งแบบหุ้มเท้าและแบบไม่หุ้มเท้าเป็นเลกกิ้งหนูผลิตสองสีเดี๋ยวปีหน้าหนูจะผลิตหลายๆสีมาเอาใจแฟนๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ